ถ้าเว้นแต่วาระไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ต้องแต่งตั้งใหม่แต่ว่าให้ไปแทน คือให้ไปทำได้เพียงเท่ากับคนที่ตัวเองไปแทนนะคะที่วันตามที่เหลืออยู่แหละก็คือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าพ้นวาระแต่ยังไม่มีการแต่งตั้งกรรมการใหม่ก็ให้คนเดิมทำงานไปจนกว่าจะแต่งตั้งคณะกรรมการ โอเคต่อไปเลขกรรมการและเลขานุการนะคะก็คือเลขาธิการกพเนาะทีนี้ จุดที่จะออกสอบ ตรงนี้ก็คือถามจำนวนนะคะจำนวนประธานคือใครกรรมการโดยตำแหน่งมีใครบ้างกรรมการที่แต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิมีด้านไหนแล้วดำรงวาระอยู่ในวาระคราวละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเหลือไม่น้อยกว่าสามคนแล้วเอาคนที่มาแทนมาแทนตำแหน่งว่างจะต้องแต่งตั้งภายในกี่วันนะคะ ถ้าวาระไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ต้องแต่งตั้งแบบนี้ นะคะที่มักจะออกสอบไอ้ไอ้พ้นจากตำแหน่งพ้นจากวาระนี่ไม่ค่อยออกนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเขาถามว่ากรรมการและเลขานุการของกรรมการ อ่าของกของกรรมการข้าราชคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเป็นใครก็ตอบเลขาธิการกพนะคะ ที่มักจะออกสอบเนาะทีนี้กพมีอำนาจดังต่อไปนี้นะคะเราก็จะมาดูอำนาจของกพและอำนาจของกพก็ต้องจำนะคะก็จะถามว่า อำนาจของกพ ทำอะไรบ้าง ซึ่งมันจะมักจะไปสับสนกับอำนาจของสำนักงานกพที่จะกล่าวในลำดับถัดไปนะคะ ขอขยายนิดนึง อ่ะกพมีอำนาจเสนอและให้คำปรึกษา เดี๋ยวจะไฮไลท์ตรงจุดสำคัญเนาะถ้าเราจำยาวๆเนี่ยบางทีเราจะจำไม่หมดนะคะ เราจะจำ keyword ของมันนะคะก็คือเสนอและให้คำปรึกษาแก่ครม.นะคะก็ครม.ก็คือคณะรัฐมนตรีนั่นเอง เดี๋ยวมาคุณแม่อันนี้ก็คือเหมือนกับทำสรุปขึ้นมา พยายามจะใช้คำให้น้อยที่สุดอะค่ะคือจะไม่ใช้ยาวๆเนาะ แต่ว่าใครไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้นะคะเสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่ครม.เกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ซึ่งกพ.มักจะเกี่ยวให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะค่าตอบแทนกำลังคนหรือด้านอื่นๆเพื่อให้ส่วนราชการใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานนะคะอันนี้คือย่อ ส่วนราชการอันนี้ฟ้าย่อเองนะคะให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ก็คือให้คำปรึกษาและให้เสนอแนะให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะแล้วก็รายงานคณะ รัฐมนตรีเพื่อพิจารณาปรับปรุงเกี่ยวกับเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง นะคะ เงินต่างๆ ผู้สวัสดิการต่างๆนะคะ สาม หลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดมาตรฐานในการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล คือกพจะเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล การกำหนดเงินเดือนอะไรต่างๆนะคะ ให้ความเห็นชอบกับอัตรากำลังนะคะ ออกกฎกพนะคะ แล้วก็ระเบียบเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลและออกกฎออกระเบียบนะคะ เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล ตีความวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากการใช้พรบนี้นะคะ กำกับดูแลตรวจสอบประเมินผลการบริหารทรัพยากรบุคคล ถ้ามีเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลแน่นอนเกี่ยวข้องกับกพแน่นอนนะคะ ตามและปฏิบัติตามพรบนี้นะคะ กำกับดูแลตรวจสอบประเมินผลนะคะ กำหนดนโยบายและออกระเบียบเกี่ยวกับทุนเล่าเรียนหลวงอ่ะตรงนี้กำหนดนโยบายและออกระเบียบเกี่ยวกับทุนเล่าเรียนหลวงและทุนของรัฐบาลนะคะ ออกข้อบังคับนะคะ ควบคุมดูแลนักเรียนทุน กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อรับรองคุณวุฒิของผู้ที่จะได้รับ พวกปริญญานะคะ ต่างๆนะคะ ก็เหมือนเวลาถ้าเราจะสอบที่เขาบอกว่าต้องผ่านกพภาคกเนี่ย ตัวกพค่ะ ถ้าเมื่อเราผ่านกพเขาก็จะไปรับรองคุณวุฒิให้เรานะคะ ว่าเราผ่านแล้วเหมาะกับตำแหน่งนะคะ ต่อไป กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมนะคะ กำหนดอัตราค่ากำหนดอัตราค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรบุคคล นะคะ สิบเอ็ดพิจารณาระบบ พิจารณาแล้วก็จัดระบบทะเบียนประวัตินะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษียณอายุก็คือควบคุมเกี่ยวกับการเกษียณอายุนะคะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามพระราชบัญญัตินี้นะคะ ถ้าในกรณีที่กพไปดูแล้วว่าโอ้มีกระทรวงหรือกรมไม่ปฏิบัติตามตามพรบนี้นะคะกพก็จะแจ้งต่อกระทรวงหรือกรมให้ดำเนินการแก้ไขนะคะ ถ้า ถ้าถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขก็จะถือว่าปลัดกระทรวงก็คือเป็นอะไรคนที่ดูแลกระทรวงเห็นไหมคะ และอธิบดีที่เป็นเกี่ยวกับกรม หรือผู้มีอำนาจกระทำผิดวินัยนะคะ แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับรัฐมนตรีเจ้าสังกัดให้กพรายงานไปที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งตรงนี้มันจะออกสอบ เขาก็จะถามว่า สำนักงานกพเนี่ย ในกรณีที่ รัฐมน รัฐมนตรีเจ้าสังกัด คืออะไรถ้าใน ยังไงเนี่ยเขาก็จะถามว่าการดำเนินการทางวินัยและสั่งลงโทษให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกพตามหลักเกณฑ์และวิธีการของกพในกรณีผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมติกพ แล้วเป็นรัฐมนตรีเจ้าสังกัดอะค่ะให้กพไปรายงานใคร เพื่อพิจารณา ให้มีดำเนินการปรับปรุงแก้ไขนะคะก็ต้องบอกว่าไปรายงาน นายกรัฐมนตรีนะคะในกรณีที่เป็นรัฐมนตรีเจ้าสังกัด โอเคนะคะ เดี๋ยว ทวนอีกรอบอำนาจเสนอแนะให้ให้คำปรึกษาครม.เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลรายงานครม.เกี่ยวกับเรื่องเงินต่างๆกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในการบริหาร แล้วก็พัฒนาทรัพยากรบุคคลกำลัง กำหนดอัตรากรอบ คือเหมือนกับให้ความเห็นชอบกรอบอัตรากำลังก็คือถ้าเกิดมีการกำหนดกรอบอัตรากำลังขึ้นมาเนี่ยกพจะต้องคือเราต้องได้รับความเห็นชอบของกพค่ะถึงเราจะนำดำเนินการได้นะคะออกกฎกพนะคะการบริหารเกี่ยวกับระเบียบการบริหารทรัพยากรบุคคลตีความวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อใช้พรบนี้กำกับดูแลตรวจสอบประเมินผลนะคะกำหนดนโยบายเกี่ยวกับทุนออกข้อระเบียบควบคุมดูแลนักเรียนทุนกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อรับรองคุณวุฒิของผู้ที่ได้รับปริญญานะคะ กำหนดอัตราค่าธรรมเนียม จัดระบบทะเบียนเกี่ยวกับการคนที่เกษียณอายุนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีคนทำผิดคือถ้ากระทรวงหรือกรมไหนทำไม่ถูกต้องก็ต้องให้ดำเนินการแก้ไขนะคะในกรณีถ้าเป็นรัฐมนตรีเจ้าสังกัดก็ให้รายงานไปที่นายกรัฐมนตรี นะ อ่ะต่อไปเมื่อกี้เราพูดถึงกพแล้วเราก็มาดูสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะคะที่ที่เขาเรียกว่าสำนักงานกพ นะคะ หน้าที่มันก็คล้ายๆกันเนาะแต่ข้อสอบมักจะออกถามว่าผู้บังคับบัญชาคือใครนะคะผู้บังคับบัญชาของสำนักงานกพก็คือเลขาธิการกพนะคะ โอเคเรามาดูอำนาจหน้าที่เนาะเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินการในหน้าที่ของกพและกพคตัวกพคเนี่ยก็คือเป็นคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอธิบายในตัวถัดไปเนาะ นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเหมือนกันนั่นแหละแต่ให้เรารู้ว่าสำนักงานกพค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินงานเกี่ยวกับหน้าที่ของกพและกพคนะคะเสนอแนะให้คำปรึกษาแก่กระทรวงและกรมเกี่ยวกับการบริหารบุคคลภาครัฐถ้าเป็นกพเฉยๆกพจะเสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีแต่ถ้าเป็นสำนักงานกพเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาแก่กระทรวงและกรมนะคะ มันอาจจะสับสนกันตรงนี้ได้นะคะ พัฒนาส่งเสริมวิจัยนะคะ ถ้าเป็นกพเฉยๆ เขาก็จะบอกว่าออกระเบียบ ออกกฎเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากร แต่ถ้าเป็นสำนักงานก็คือจะมานั่งคิดแล้วว่า เราจะทำยังไงให้มันเป็นกฎ เราจะต้องพัฒนายังไงใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรให้มันไปตามกฎที่กพกำหนดนะ ก็คือพัฒนาส่งเสริมวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ติดตามและประเมินผลการบริหารทรัพยากรบุคคล ดำเนินการเกี่ยวกับแผนกำลังคน เมื่อกี้ถ้าเป็นกพเฉยๆก็คือเกี่ยวกับให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับกรอบอัตรากำลัง แต่พอเป็นสำนักงานกพก็คือดำเนินการเกี่ยวกับแผนกำลังคนนะคะ เป็นศูนย์กลางข้อมูลทรัพยากรบุคคล จัดทำยุทธศาสตร์ประสานงานเกี่ยวกับพัฒนา ทรัพยากรบุคคลนะคะ ส่งเสริมประสานงานเผยแพร่ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับพวกสวัสดิการต่างๆ เสริมสร้างคุณภาพชีวิตสำหรับทรัพยากร แต่ถ้าเป็นกพเฉยๆก็คือจะเกี่ยวกับรายงานครม.เพื่อปรับปรุงเงินเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสำนักงานกพก็คือจะส่งเสริมประสานงานเผยแพร่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตนะคะ อันที่เก้าดำเนินการเกี่ยวกับทุนทุนเล่าเรียนหลวงและทุนของรัฐบาล ถ้าเป็นกพเฉยๆก็คือออกกฎเกณฑ์เกี่ยวกับทุนเล่าเรียนหลวงและทุนรัฐบาล ดำเนินการเกี่ยวกับ การดูแลบุคคลภาครัฐและนักเรียนทุนนะคะ นี่คือสำนักงานกพแต่ถ้ากพเฉยๆก็คือออกระเบียบออกมาเกี่ยวกับการควบคุมดูแล คือกพจะเป็นคนเหมือนออกระเบียบออกกฎส่วนสำนักงานกพก็คือจะเป็นคนปฏิบัตินะคะ ดำเนินการเกี่ยวกับการรับรองคุณวุฒิของผู้ที่ได้รับปริญญา ดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาทะเบียนประวัติและการควบคุมการเกษียณอายุ เช่นเมื่อกี้บอกว่ากพก็คือเกี่ยวกับการจัดระบบ ถ้ากพเฉยๆก็คือจัดระบบ เป็นคนคิดระบบ ว่าจะจัดระบบยังไง ควบคุมยังไง แต่คนที่ดำเนินการนะคะ ที่จะรักษาทะเบียนประวัติต่างๆของการเกษียณอายุก็คือสำนักงานกพนะคะ แล้วก็มีการจัดทำรายงานประจำปีนะคะ เสนอต่อกพและครม.ซึ่งตรงนี้มักจะออกสอบค่ะ เขาจะถามว่า สำนักงานกพเนี่ย สำนักงานเดี๋ยวสักครู่นะคะ สำนักงานกพจะต้องทำรายงาน ส่งให้ใคร นะคะ เราก็ตอบกพและครมนะคะ รายงานใคร ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามพรบนี้ หรือว่าครม.มอบหมายหรือกพ.มอบหมายอ่ะอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คำถามมันก็จะถามประมาณว่าสำนักงานกพ.มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง ข้อแรกเขาอาจจะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินงานในกพ.และกพค.พัฒนาส่งเสริมวิเคราะห์วิจัย ข้อที่สามก็ติดตามการประเมินผล ข้อสุดท้ายถูกทุกข้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอบอะไรถูกทุกข้อใช่ไหม แล้วก็เขาก็จะถามว่าเออแล้วแบบสำนักงานกพ.จะต้องจัดทำรายงานประจำปีอะค่ะ มีอำนาจหน้าที่การจัดทำรายงานประจำปีเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล ในข้าราชการพลเรือนเสนอต่อใครกพ.กพ.ครม.นะคะ หรือคอควายประธานรัฐสภางงูถูกทั้งข้อกและข้อขออะไรประมาณนี้อ่ะ นะคะ ต่อไปมันก็จะมีเมื่อกี้เราบอกว่ามีใครนะคะกพ.ใช่ไหมสำนักงานกพ.ต่อไปก็จะมีคณะอนุกรรมการสามัญ เดี๋ยวเรามาดูว่าคณะอนุกรรมการสามัญคือใครนะคะ นี้ก็จะมีรายละเอียดให้จำอีกนะ คณะอนุกรรมการสามัญนะคะ หรือที่เรียกว่าอกพ.สามัญ ก็คือเป็นองค์กรบริหารทรัพยากรบุคคลในส่วนราชการต่างๆ เหมือนกพ.จะเป็นคนแรก กพ.จะเป็นรายใหญ่ กพ.จะเป็นคนใหญ่คนโตก่อนนะคะ แล้วก็จะมีสำนักงานกพ.ที่จะเป็นคนทำงาน คนปฏิบัติ นะแล้วก็มันก็จะมีคนที่ย่อยๆออกมาเนี่ย ก็คือพวกอกพ.นั่นเอง เห็นไหมคะ พักกินน้ำ โอเค คณะอนุกรรมการสามัญประจำกระทรวง มันก็จะมีคณะอนุกรรมการมันจะแบ่งออกเป็นคณะอนุกรรมการประจำกระทรวงนะคะคณะอนุ คณะอนุกรรมการประจำกรมนะคะ แล้วก็มีคณะอนุกรรมการประจำจังหวัด และสุดท้ายก็คือประจำส่วนราชการอื่นที่นอกเหนือจากประจำกระทรวงกรมและจังหวัดนะคะ ข้อสอบ <coughs> ตรงนี้มักจะออกเกี่ยวกับว่า คณะคณะอนุกรรมการสามัญประจำกระทรวง อกพกระทรวงเนี่ย ออกโดยนามของใคร ง่ายมาก เพราะว่ามันบอกว่าคณะอนุกรรมการประจำกระทรวงก็ต้องออกโดยนามกระทรวงนะคะ ประธานไอ้พวกประธานรองประธานนี้คือออกบ่อยนะคะ ประธานคือใครนะคะ กระทรวงก็รัฐมนตรีเจ้าสังกัด รองประธานก็คือปลัดกระทรวง นะคะ รัฐมนตรีเจ้าสังกัดรองประธานปลัดกระทรวงอนุกรรมการโดยตำแหน่งผู้แทนกพหนึ่งคนแต่งตั้งจากข้าราชการในสำนักงานกพ อนุกรรมการโดยประธานอกพแต่งตั้งจากนี่อันนี้มาจะออกสอบผู้ทรงคุณวุฒิและข้าราชการพลเรือนผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ที่ได้รับเลือกนะคะ หมายความว่ายังไงก็คืออนุกรรมการเนี่ยประธานอกพ ก็จะแต่งตั้งขึ้นมาก็คือจะมี ผู้ทรงคุณวุฒิและข้าราชการพลเรือนผู้ดำรงตำแหน่งในบริหารประเภทบริหารในระดับสูงที่ได้รับเลือกโดยผู้ทรงคุณวุฒิจะคัดเลือกมาจำนวนไม่เกินสามคนนะคะโดยจะต้องไม่เป็นข้าราชการในกระทรวงนั้นทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลการบริหารและการจัดการแล้วก็มีด้านการกฎหมายนะคะสามคนนี้นะคะ ต้องมาจากสามด้านนี้แล้วก็จะต้องไม่เป็น ข้าราชการในกระทรวงนั้นนะคะต่อไปสองข้าราชการพลเรือนผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารประเภทบริหารในระดับสูงที่ได้รับเลือกก็จำนวนไม่เกินห้าคนนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นข้าราชการในกระทรวงนั้นนะคะจุดต่างของมัน ผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินสามไม่เป็นข้าราชการในกระทรวงนั้น ส่วน ข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหาร ก็ไม่เกินห้าและเป็นข้าราชการในกระทรวงนั้นนะคะ ต่อไปเลขาธิการเลขาธิการก็อคก็แต่งตั้งขึ้นมาหนึ่งคนไม่มีอะไรมากแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มักจะออกสอบนะคะ กับตรงประธานที่ถามว่าประธานคือใครนะคะรองประธานแล้วก็ออกโดยนามอะไรนะคะออกโดยนามกระทรวงประธานรัฐมนตรีเจ้าสังกัดรองประธานก็คือ ปลัดกระทรวง นะคะ ต่อไป องค์อนุกรรมการอนุกรรมการแตกต่างจากผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินสามแล้วก็ไม่ได้เป็นข้าราชการในกระทรวงมาจากด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลการบริหารและการจัดการกฎหมายแล้วก็อันที่สองคือข้าราชการพลเรือนผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารในระดับสูงที่ได้รับเลือกนะคะจำนวนไม่เกินห้าคนแล้วก็เป็นข้าราชการในกระทรวงนั้น หลังจากนั้นเลขานุการก็คืออกพแต่งตั้งมาหนึ่งคน อำนาจหน้าที่นะคะ อำนาจหน้าที่ก็มาจะออกแต่ว่ามันก็จะมี keyword ของมันเช่นคือมันจะคล้ายๆกันค่ะพิจารณากำหนดนโยบายและระบบระเบียบวิธีการบริหารทรัพยากรบุคคลในกระทรวง ต้องสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของกพนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์ของมันเนี่ยเขาจะถามว่าหลักเกณฑ์มาตราที่เท่าไหร่ก็มาตราที่แปดซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของกพก็คือให้สอดคล้องกับไอ้นี้ค่ะ ให้สอดคล้องกับกฎที่กพตั้งขึ้นมา เช่น สอดคล้องกับเนี่ยนโยบายต่างๆ หลักเกณฑ์ หรือว่าคนที่จะเข้ามาทำงานในกระทรวงได้จะต้องมีการรับรองคุณวุฒิอะไรประมาณนี้ นะคะ ซึ่ง นโยบายต่างๆเนี่ยจะต้องสอด ของอกพกระทรวงเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับพวกนี้ก็คืออำนาจของกพนั่นเองก็คือจะอยู่ในมาตราที่แปดนะคะ ถ้าเขาถามชื่อมาตราคือพยายามแค่จะบอกเลขมาตราในมาตราที่สำคัญจริงๆนะคะ มาตราที่มันจะออกนะคะ เพราะเราจำไม่หมดหรอก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มาตรา เราไม่สามารถจำเรียงลำดับได้ว่ามาตราที่หนึ่ง มาตราที่สอง มาตราที่สาม มันสอบต้องหลายวิชาเนาะ มานั่งจำ มันก็เสียเวลา เราก็พยายามจำเลขมาตราที่สำคัญเท่านั้นนะคะ ต่อไปพิจารณาเกี่ยวกับ การเกลี่ยอัตรากำลังระหว่าง ส่วนราชการใน ต่างๆในกระทรวงนะคะ พิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินงานทางวินัยและสั่งให้ออกจากราชการแล้วก็ปฏิบัติตามพรบนี้ช่วยกพปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กพกำหนดนะคะ ก็คือมีอะไรบ้างนะ ออกนโยบายกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ของกพ นะคะพิจารณาไกล่เกลี่ยกำลังระหว่างส่วนราชการในกระทรวงพิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยและสั่งให้ออกจากราชการแล้วก็ปฏิบัติตามพรบนี้นะคะต่อไปคณะอนุกรรมการสามัญประจำกรมประจำกรมก็ออกโดยนามกรม ประธานอธิบดีรองประธานรองอธิบดีอนุกรรมการก็คือประธานที่อกพ ประธานอกพก็คืออธิบดีเนี่ยแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิเหมือนกันเลยค่ะผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวนไม่เกินสามคนและไม่ได้เป็นข้าราชการในกรมนั้นเหมือนเลยเหมือนกับของกระทรวงด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลด้านการบริหารและการจัดการและกฎหมาย นะคะข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งเนี่ยคือจุดหมายและของกระทรวงของกรมข้าราชการเนี่ย ถ้าเป็นของกรมก็คือ ไม่เกินหกคนและเป็นข้าราชการในกรมนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นของกระทรวงก็คือจำนวนไม่เกินห้าคนเนาะตรง ที่ข้าราชการพลเรือนผู้ดำรงตำแหน่งประเภทระดับสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นของกรมก็คือหกคนนะคะ อำนาจหน้าที่ เหมือนกันเลยเมื่อกี้บอกว่าพิจารณากำหนดนโยบาย ในกรมซึ่งสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของกพมาตราที่แปดอำนาจหน้าที่ของกพและตามที่อกพกระทรวงกำหนดนะคะ ไกล่เกลี่ยอัตรากำลังระหว่างส่วนต่างในกรม พิจารณาการดำเนินการทางวินัยและสั่งให้ออกจากราชการแล้วก็ปฏิบัติตามพรบนี้นะคะ แล้วก็คล้ายๆกับอกพกระทรวงแค่เปลี่ยนคำว่ากระทรวงเป็นกรมเท่านั้นเองนะคะ ต่อไป คณะ คณะ อนุกรรมการสามัญประจำจังหวัดนะคะก็จะออกในนามจังหวัดประธานผู้ว่ารองประธานรองผู้ว่านะคะ คนอย่างอื่นก็เหมือนกันนะคะพอมาดูผู้ทรงคุณวุฒิก็จำนวนไม่เกินสามคนนะคะ มิได้เป็นข้าราชการในกรมหรือว่าด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ